สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำต้มจืดตำลึงหมูบะช่อทานกันค่ะ ตำลึงเป็นผักพื้นบ้านที่คนทั่วไปรู้จักกันมานาน มีคุณค่าทางสารอาหารสูง แถมอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง และหัวใจขาดเลือด มีแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกและฟัน มีวิตามิน A B C และแร่ธาตุต่างๆ ใบตำลึงรูปร่างคล้ายห้าเหลี่ยม มี 2 ชนิดคือ ชนิดที่มีแฉกเว้าลึกมาก เรียกว่าตำลึงตัวผู้ ส่วนใบที่ขอบใบไม่เว้าลึก เรียกว่าตำลึงตัวเมีย คนส่วนมากจะไม่นิยมรับประทานตำลึงตัวผู้ เพราะจะทำให้เกิดท้องเสียได้ค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จัดการเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูส่วนผสมในการทำต้มจืดตำลึงหมูบะช่อกันเลยค่ะ ก็จะมี ตำลึง หมูสับ แครอท ผักชี ต้นหอม ไชโป๊ กระเทียม รากผักชี เม็ดพริกไทย เกลือ น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช พริกไทยป่น ดูส่วนผสมกันเรียบร้อย เรามาลงมือทำต้มจืดตำลึงหมูบะช่อกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาตำสามเกลอกันนะคะ ใส่พริกไทยเม็ดลงไปค่ะ แล้วก็ทำการบดๆบี้ๆขยี้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ให้เลือกใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นก็ทำการตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะ พอเราตำทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ให้ตักพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหมักหมูบะช่อกันก่อนค่ะ เทหมูสับลงไปในอ่างผสมค่ะ แล้วทำการปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่มากค่ะ เพิ่มความหวานนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปค่ะ เพิ่มความนุ่มให้กับหมูนะคะ ใส่สามเกลอลงไปค่ะ เพิ่มความหอมให้กับหมูค่ะ ปรุงรสชาติทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการหมักหมูทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการตั้งน้ำให้ร้อนเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ให้ใส่แครอทลงไปก่อนค่ะ แล้วเราก็นำหมูบะช่อที่หมักไว้ค่ะ มาตักเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะ โดยไม่ต้องปั้นเป็นก้อนค่ะ ตักลงไปแบบนี้เลยค่ะ อารมณ์หมูบะช่อนะคะ ในการต้มหมูบะช่อนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นน้ำซุปของเราจะขุ่นค่ะ ไม่ใสนะคะ พอใส่หมูบะช่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว สังเกตนะคะ จะมีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็ค่อยๆช้อนฟองตักทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้หมูบะช่อกับแครอทก็สุกดีแล้วนะคะ ตัวน้ำซุปก็ไม่ขุ่นนะคะ ขาวใสค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันต่อเลยนะคะ เพิ่มความเค็มด้วยเกลือค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ พอน้ำซุปเริ่มเดือดพล่านขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ตำลึงลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดๆลงไปแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ตำลึงโดนความร้อนนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ไชโป๊ลงไปค่ะ ใช้เป็นไชโป๊เค็มนะคะ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นค่ะ อีกเคล็ดลับที่ทำให้ต้มจืดหอมอร่อยนะคะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปค่ะ แค่นี้ก็จะเพิ่มความหอมอร่อยให้กับน้ำซุปนะคะ คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็กลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วนะคะ ต้มจืดตำลึงหมูบะช่อ น่าทานมากๆเลยค่ะ แต่ยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะ โรยผักชีลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดตำลึงหมูบะช่อ หอมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ต้มจืดตำลึงหมูบะช่อ ตักใส่ชามเรียบร้อยแล้วนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ เพิ่มความหอมยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ต้มจืดตำลึงหมูบะช่อนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ตำลึงยอดอ่อนๆนะคะ พร้อมกับหมูบะช่อนุ่มๆค่ะ ทานคู่กับกระเทียมเจียวหอมๆค่ะ น้ำซุปกลมกล่อมนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ น้ำซุปกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ หอมตำลึงนะคะ หมูบะช่อก็นุ่มค่ะ ไม่แข็งกระด้างค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ต้มจืดตำลึงหมูบะช่อ เมนูเพื่อสุขภาพ แถมอร่อยอีกด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ